สวัสดีครับท่านผู้ชม แม้ว่าจะมีกระแสรายงานข่าวครับว่าเกาหลีเหนือได้ส่งความช่วยเหลือเป็นทหารของตนกว่า 12,000 นาย ไปยังรัสเซียเพื่อทำสงครามกับยูเครน แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันจากนาโต้ครับ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมาในกรุงบรัสเซลส์ฟาร่า ดักลาลาโฆษกนาโต้ได้กล่าวถึงการปรากฏตัวของทหารเกาหลีเหนือครับว่า หากมันเกิดขึ้นก็แสดงถึงความล้มเหลวของกองทัพรัสเซียที่เกรียงไกรต้องไปพึ่งทหารจากเกาหลีเหนือมาช่วยรบ ในขณะมีรายงานว่ามีทหารรับจ้างจากกานาและไนจีเรียมาร่วมรบกับรัสเซียด้วย เธอยังกล่าวว่า นาโต้กำลังพิจารณาถึงเรื่องนี้ ซึ่งแม้จะยังไม่มีถ้อยแถลงออกมาจากฝ่ายพันธมิตรของยูเครนว่าจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้ แต่ที่ทำเนียบขาวโดยจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา ได้กล่าวเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมครับว่ากองกำลังเกาหลีเหนือที่ถูกส่งไปสู้รบเพื่อรัสเซียกับยูเครน ถือเป็นเป้าหมายที่ยุติธรรม และกองทัพยูเครนจะป้องกันตัวเองจากทหารเกาหลีเหนือในลักษณะเดียวกับที่ป้องกันตัวเองจากทหารรัสเซีย เราประเมินว่าทหารเหล่านี้เดินทางโดยเรือจากพื้นที่ในเกาหลีเหนือไปยังวลาดิวอสต็อก จากนั้นทหารเหล่านี้ก็เดินทางไปยังสถานที่ฝึกของทหารรัสเซียหลายแห่งในรัสเซียตะวันออก ซึ่งขณะนี้พวกเขากำลังทำการซ้อมรบอยู่ เคอร์บี้กล่าวว่ายังเร็วเกินไปที่จะพูดอย่างแน่ชัด ว่าพวกเขาจะร่วมการสู้รบเคียงข้างกับกองทัพรัสเซียหรือไม่ แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงที่น่ากังวลว่าจะเป็นเช่นนั้น เราได้ชี้แจงให้รัฐบาลยูเครนทราบถึงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับสถานการณ์นี้แล้ว และเรากำลังหารืออย่างใกล้ชิดกับพันธมิตรหุ้นส่วน และประเทศอื่นๆในภูมิภาคเกี่ยวกับผลที่จะตามมาจากความเคลื่อนไหวในครั้งใหญ่ในครั้งนี้ และจะมีการประกาศเกี่ยวกับวิธีการที่เราจะตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวดังกล่าวในเร็ววันนี้ด้วย นั่นก็อาจหมายถึง การอนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธโจมตีได้จากระยะไกลจากอาวุธของชาติตะวันตกหรือเปล่า หรืออาจมีการพิจารณาส่งกองกำลังสันติภาพเข้าไปในยูเครนโดยเรื่องนี้มาเรียซาคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซีย ได้กล่าวเช่นกันเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมครับว่า การส่งกองกำลังตะวันตกไปยังยูเครน จะส่งผลให้เกิดการปะทะกันระหว่าง มหาอำนาจทางนิวเคลียร์ นอกจากนี้เธอยังกล่าวถึงเซบาสเตียน เลอกานู รัฐมนตรีกลาโหมฝรั่งเศส ที่ได้พูดถึงการส่งทหารเข้าไปยังยูเครน เพื่อยับยั้งทหารเกาหลีเหนือว่าจะก่อให้เกิดผลร้ายแรง เขาไม่ใช่ตัวแทนของชาติตะวันตกเพียงคนเดียวที่พยายามหว่านล้อมความคิดที่จะส่งกองกำลังต่างชาติไปยังยูเครน การนำเอาความคิดนี้ไปปฏิบัติจริง คุณคงทราบดีว่ามันจะนำไปสู่อะไร ฉันขอพูดซ้ำอีกครั้งสำหรับผู้ที่อาจลืมไปแล้วว่า มันจะนำไปสู่การปะทะกันโดยตรงของมหาอำนาจด้านนิวเคลียร์ ซึ่งนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้าย ก็ประมาณต้องการขู่ว่า หากนาโต้ส่งทหารช่วยยูเครน รัสเซียก็เหลือเพียงทางเลือกเดียว นั่นก็คือการใช้อาวุธนิวเคลียร์ เพราะตอนนี้รัสเซียไม่เหลือทหารพอที่จะเอาชนะยูเครนได้ ซึ่งการนำทหารเกาหลีเหนือมารบในยูเครน คาดครับว่า รัสเซียคงแลกเทคโนโลยีนิวเคลียร์กับเกาหลีเหนือ และสงครามจะทำให้ทหารเกาหลีเหนือมีประสบการณ์มากขึ้น นั่นทำให้เกาหลีใต้ยอมไม่ได้เช่นกันครับ โดยเกาหลีใต้ได้ออกแถลงการณ์ในการประชุมฉุกเฉินของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของเกาหลีใต้ ประณามการส่งทหารของเกาหลีเหนือว่า เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงร้ายแรงต่อเกาหลีใต้และประชาคมโลก โดยสำนักงานประธานาธิบดีเกาหลีใต้ระบุในแถลงการณ์ว่า เกาหลีเหนือเป็นกลุ่มอาชญากรที่บังคับให้เยาวชนในประเทศเป็นทหารรับจ้างชาวรัสเซียเพื่อทำสงครามที่ไม่มีเหตุผล เกาหลีใต้กำลังพิจารณาใช้มาตรการตอบโต้ โดยเริ่มจากทางเลือกทางด้านการทูต เศรษฐกิจ และการทหาร นั่นคือเกาหลีใต้อาจพิจารณาส่งอาวุธ ทั้งเชิงป้องกัน และเชิงรุกให้กับยูเครน แม้ว่ากฎหมายจะห้ามไม่ให้เกาหลีใต้ทำอย่างนั้น แต่ก็มีช่องทางอื่นที่เกาหลีใต้ทำได้ โดยมอบอาวุธให้กับยูเครนผ่านประเทศที่ 3 อย่างไรก็ตาม เกาหลีเหนือและรัสเซียปฏิเสธการส่งทหารของเกาหลีเหนือเป็นประจำการรวมถึงการถ่ายโอนอาวุธที่ถูกกล่าวหา โดยวาซิลี เนเบสเซีย เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหประชาชาติ นักการทูตเกาหลีเหนือ และน้องสาวผู้ทรงอิทธิพลของผู้นำเกาหลีเหนือคิมจองอึน เรียกรัฐบาลเกาหลีใต้และยูเครนว่าเป็นคนบ้า ข่าวลือไร้เหตุผล และเป็นเพียงการสร้างภาพเพื่อทำลายภาพลักษณ์ของเกาหลีเหนือ และบ่อนทำลายความร่วมมือที่ถูกต้องตามกฎหมาย ระหว่างประเทศที่มีอำนาจอธิปไตยของทั้งสอง แต่ทว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาได้ยืนยันเป็นภาพถ่ายผ่านดาวเทียมแล้วครับว่า เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นจริง ก็คงต้องวัดใจนาโต้แล้วครับว่า จะเพิ่มความช่วยเหลือด้านการทหารให้แก่ยูเครนด้วยวิธีใด โดยมี 2 ทางเลือกครับ ไม่อนุญาตให้ใช้อาวุธโจมตีจากระยะไกล ก็ต้องส่งกำลังพลของนาโต้เข้ามาช่วยแล้วครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ